ค่ะ องค์ดั้งเดิมของเราที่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 เราอุ้มมาจากน้ำเนี่ยอากงอุ้มมาเนี่ยจะเป็นองค์เล็กนะคะ อยู่ด้านบนนะคะ
ต้องถ้าบอกว่ากงอุ้มมาเนี่ยอุ้มอุ้มจากน้ำมาเนี่ยคือร้อยน่าจะร้อยเป็นหลักร้อยปี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
รูปปั้นไม้แกะสลักเจ้าแม่ทับทิมตามตำนานเล่าว่าลอยน้ำมาชาวบ้านเก็บขึ้นมาบูชาอายุไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปี
โคนรัชกาลที่หกท่านก็เลยมอบสังเค็ดมาให้เรา เป็นตาสัญลักษณ์รูปจอปลอนะคะ
กระถางธูปพระราชทานอักษรย่อจปรซึ่งรัชกาลที่หกพระราชทานให้ศาลเจ้าเพียงสี่แห่งในกรุงเทพมหานครหลักฐานชิ้นสำคัญที่สะท้อนถึงความสำคัญของศาลเจ้าแม่ทับทิมแห่งนี้ ในอดีตเป็นพื้นที่ทางจิตวิญญาณของชาวจีนในตลาดสามย่าน แต่วันนี้กำลังกลายเป็นลมหายใจสุดท้ายของพื้นที่ที่กำลังถูกพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ สำนักงานทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเริ่มทยอยไม่ต่อสัญญาเช่ากับชาวชุมชนสามย่านรวมถึงศาลเจ้าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ขณะที่ชาวบ้านในชุมชนทยอยอพยพย้ายออก แต่เพ็ญประภาพลอยสีสวยทายาทผู้ดูแลศาลเจ้าแม่ทับทิมยืนยันที่จะอยู่ที่นี่เพราะเชื่อว่าศาลเจ้าอยู่ร่วมกับการพัฒนาได้ทั้งยังมีกลุ่มนิสิตจุฬาจากหลายคณะให้กำลังใจและพร้อมยืนหยัดร่วมต่อสู้ไปด้วยกันแม้จะถูกฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านบาท
แต่ของเราเราสู้ใน
สิทธิชุมชน
สิทธิชุมชนหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ประวัติศาสตร์ได้รับรู้ ความศรัทธา แรงบันดาลใจของ ชาวบ้านที่ศรัทธา
เอาความศรัทธาเข้าสู้
ใช่
อ่าผลเป็นยังไงไม่รู้
ผลเป็นยังไงไม่รู้แต่ก็จะทำให้ดีที่สุด
แม้ศาลเจ้าจะอยู่ท่ามกลางไซต์งานก่อสร้างทางเข้าออกถูกปิดและแคบหากมองจากด้านนอกแทบไม่เห็นแต่ตลอดทั้งวันก็ยังมีผู้คนเดินทางเข้ามากราบสักการะอย่างต่อเนื่อง ปอนเป็นศิษย์เก่าจุฬาคณะบัญชีหลังได้ดูภาพยนตร์ The Last Beef of สามย่านทำให้เขาเดินทางมาสักการะศาลเจ้าแม่ทับทิมในพื้นที่จริง ปอนบอกว่ารู้สึกเสียดายหากศาลแห่งนี้จะต้องถูกรื้อออกไปและในฐานะศิษย์เก่ารู้สึกอายกับการตัดสินใจของสถาบันการศึกษาซึ่งมีคณาจารย์มากความสามารถ และน่าจะหาทางออกได้ดีกว่านี้
อืมผมรู้สึกว่าแทนที่จะเอาเงินอ่าลงทุนกับสิ่งใหม่ๆครับ คิดว่าควรเอาเงินพวกนั้นนะมาสนับสนุนคนในพื้นที่แล้วก็พัฒนาไปร่วมกับเขา คิดว่ามันจะยั่งยืนกว่าแล้วก็อ่าปัญหาหลายๆอย่างก็น่าจะลดลงไปครับภูมิใจในในที่ยังมีแบบเด็กๆรุ่นใหม่ที่เขาออกมาปกป้องสิ่งที่แบบคนรุ่นเก่าบอกว่าเฮ้ยเด็กรุ่นใหม่ไม่ เอ่อ ไม่ได้รักประเพณีไม่ได้รักอะไรพวกเนี้ยครับก็รู้สึกว่าแบบเป็นสิ่งที่ถูกต้องแหละที่ที่ออกมาต่อต้าน
ศาลเจ้าแม่ทับทิมสะพานเหลืองมีประวัติยาวนานกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี แต่ตัวอาคารยังมีอายุไม่ถึงร้อยปี เพราะถูกสร้างตรงจุดนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม เป็นศาลใหม่ที่สืบทอดมาจากศาลเก่าที่สร้างในสมัยรัชกาลที่ ห้า ซึ่งถูกจุฬาไล่รื้อมาก่อนหน้าแล้วครั้งหนึ่ง ส่วนนี้เป็นศาลเจ้าแม่ทับทิมหลังใหม่ที่อยู่ภายในอุทยาน หนึ่งร้อย ปีจุฬาปรากฏรายชื่อคณะกรรมการศาลเจ้าเป็นกิจการบริษัทที่อยู่ในสามย่าน สิบห้า รายชื่อ วชิรวิทย์ เลิศบำรุงชัย ไทย พี บี เอส รายงาน
ศาลเจ้าแม่ทับทิมก็มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานนะคะคุณผู้ชมก็เป็นตัวอย่างของพื้นที่หนึ่งค่ะที่อาจจะมีการอพยพของคนจีนนะคะแล้วก็มาตั้งศาลนะคะซึ่งแต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะมีชื่อศาลนะคะหรือองค์เทพเจ้าที่เคารพเนี่ยแตกต่างกันไปตามแต่ละพื้นที่ซึ่งแต่ละที่ก็มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานแตกต่างกันอีกแล้วค่ะและจากข้อมูลของการสำรวจของโครงการสำรวจศาลเจ้าจีนนะคะล่าสุดเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พบว่าประเทศไทยมีศาลเจ้ามากถึงหกร้อยแปดสิบแห่งกระจายอยู่ทั่วประเทศเลยค่ะหลังจากที่มีชาวจีนอพยพเข้ามาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเรื่อยมาจนถึงวันนี้เนี่ยโอ้โหหลายร้อยนะคะแต่ถ้าเราดูเฉพาะที่กรุงเทพมหานครนะคะลองดูกันนะคะมีศาลเจ้าจีนอยู่เท่าไหร่ คุณผู้ชมคะถ้าศาลเจ้าจีนเฉพาะในกรุงเทพมหานครนะคะมีอยู่เจ็ดสิบเจ็ดแห่งด้วยกันซึ่งเกือบทั้งหมดเลยค่ะสร้างในชุมชนของชาวจีนนะคะอย่างเช่นที่ย่านสำเพ็งย่านวรจักรเยาวราชเจริญกรุงตลาดน้อยหรือว่าตลาดพลูนะคะเพราะว่าศาลเจ้าจีนเนี่ยเป็นสิ่งที่ศรัทธานะคะแล้วก็อยู่ในสังคมไทยมาอย่างยาวนานถ้าเป็นคนไทยก็เหมือนกับวัดนี่แหละค่ะมีความผูกพันเชื่อมโยงอยู่กับคนไทยมีบทบาทสำคัญในการสืบทอดความคิดคติความเชื่อและการทำรงไว้ซึ่งความเป็นเชื้อสายจีนของคนไทยนั่นเองนะคะคราวนี้เราลองมาดูกันคร่าวๆนะคะคุณผู้ชมว่าศาลเจ้าจีนนั้นกระจายอยู่ในพื้นที่ไหนบ้างโดยเขตที่มีศาลเจ้าจีนมากที่สุดนะคะห้าอันดับแรกในกรุงเทพมหานครเป็นพื้นที่ที่มีคนจีนอยู่กันอย่างหนาแน่นเขตแรกเขตสัมพันธวงศ์ที่นี่มีศาลเจ้าทั้งหมดยี่สิบสองแห่งเยอะสุดนะคะ รองลงมาก็คือเขตบางกอกน้อยเขตธนบุรีมีศาลเจ้าจีนเขตละเก้าแห่งเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายมีทั้งหมดหกแห่งเขตคลองสานมีศาลเจ้าจีนห้าแห่งนอกนั้นนะคะในเขตอื่นๆก็มีอีกประปรายค่ะ เขตละสี่แห่งบ้างสามแห่งบ้างสองแห่งบ้างและบางเขตก็มีศาลเจ้าเพียงแห่งเดียวโดยทั้งหมดนี้เป็นศาลเจ้าที่ขึ้นทะเบียนไว้ตามกฎเสนาบดีว่าด้วยที่กุศลสถานชนิดศาลเจ้า แบ่งเป็นศาลเจ้าที่มีอาคารและรูปเคารพ เจ็ดสิบเอ็ด แห่ง ที่เหลือนะคะจะเป็นแบบทั้งที่ไม่มีอาคารและไม่มีรูปเคารพ ถือเป็นศาลเจ้าร้าง รวมถึงศาลเจ้าที่เป็นศาลเจ้าโรงธรรม ที่ให้ชาวบ้านชาวชุมชนมาทำกิจกรรมสำคัญต่างๆ ซึ่งแต่ละแบบก็อาจจะถูกใช้เพื่อกิจกรรมที่ต่างกัน แต่ที่เหมือนกันก็คือเป็นที่รวมตัวกันของชุมชนคนจีน สะท้อนถึงประเพณีความเชื่อดั้งเดิมนั่นเอง เพราะว่าเมื่อคนจีนนะคะอพยพเข้ามาในไทยก็จะสร้างศาลเจ้าเอาไว้เพื่อเป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นพื้นที่พูดคุยบ้างละ เป็นพื้นที่ร่วมกิจกรรมกันบ้าง ตามมายาคติความเชื่อของกลุ่มคนจีน สะท้อนผ่านสถาปัตยกรรม ศิลปะประเพณี และพิธีกรรมดั้งเดิมที่สืบทอดกันมานะคะ คุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นการไหว้เจ้ากินเจ การบูชาบรรพชนประจำตระกูลค่ะ ศาลเจ้าจีนก็ถือว่าเป็นจุดรวมของสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมของชุมชนนะคะ ที่แสดงให้เห็นว่าตรงนี้มันเคยเป็นที่ตั้งมันเคยเป็นถิ่นฐานของชุมชนคนจีนค่ะทำให้เราเห็นร่องรอยของการพัฒนาและการเปลี่ยนแปลงของชาวจีนบริเวณนั้นมาเรื่อยๆนะคะ จึงไม่แปลกละค่ะที่หลายฝ่ายออกมาตั้งข้อสังเกตนะคะ ว่าจะเป็นไปได้หรือไม่ ถ้าหากแนวทางการพัฒนาเนี่ยมันสามารถเดินคู่ไปกับการอนุรักษ์ การมีส่วนร่วมของชุมชนในแต่ละพื้นที่ได้ด้วยนะคะ